สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์กิติยาวันนี้เราจะมาเช็คดวงคนเกิดวันจันทร์ประจำเดือนมกราคม 2565 นะคะว่าจะมีอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณในเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพค่ะการดูแบบนี้เป็นการดูโดยภาพรวมนะคะก็จะบอกเสมอ อย่าอินมากดูไว้เพื่อเป็นแนวทางหรือว่าไพ่จะแนะนำบอกอะไรเราค่ะก่อนพบคำทำนายนะคะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเราจะเริ่มกันที่ไพ่นาคราชเหมือนเดิมนะคะ นาคจำแรง เป็นคางคกค่ะไพ่ใบแรกเนาะค่ะ คือเขาบอกว่าสิ่งที่คุณคิดจะทำอะไรนะคะให้เริ่มทำได้เลยค่ะอาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือค่ะมาเป็นหุ้นส่วนค่ะแต่เรื่องของการลงทุนก็ต้องมีถ้ามีเพศตรงข้ามอะไรเข้ามาค่ะช่วงแรกเหมือนจะดีแต่ระวังที่หลังจะมีปัญหาค่ะ ไพ่ นาคมุนีนะคะนาคมุนีก็ลักษณะจะเป็นฤาษีนะคะก็จะนั่งนิ่งๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันหมายถึงว่าอาจจะบางคนนะคะเป็นช่วงที่อาจจะต้องรอจังหวะดีๆค่ะรอก่อนนะค่ะเดี๋ยวจะมีจังหวะที่ดีๆเข้ามาอย่างเช่นบางคนเนี่ยก็เรียกว่า พอมีงานเข้ามาก็จะมีมาให้เลือกมากกว่าหนึ่งอย่างค่ะ บทข้าคนบทเรียนเนี่ยจะไปได้ไกลหรืออาชีพที่เหมาะสมก็เหมือนอย่างพวกนักพยากรณ์ค่ะนวดแผนไทยหรือว่านักปรัชญา หรือบางคนเนี่ยจะสมัครงานที่หนึ่งอาจจะไปได้อีกที่หนึ่งก็ได้ค่ะต่อมานะคะนาคปรกค่ะ นาคปรก เป็นถือว่า อาจจะมีเรื่องของการลงทุนทำงานอะไร ใหม่ๆหรือว่าเป็นการลงทุนแก่ต่างชาติธุรกิจก็ถือว่าประสบความสำเร็จผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะค่ะ จะเดินทางมีโอกาสเดินทางต่างประเทศ หรือเป็นช่วงที่จับอะไรก็ถือว่าเป็นเงินเป็นทองอยู่เหมือนกันนะค่ะทีนี้มาต่อนะคะที่ไพ่ทาโร่ ไพ่ทาโร่ บางคนนะคะมันก็จะมี เขาเรียกว่างานจะมีปัญหานะค่ะแต่งานมีปัญหาเนี่ยคือปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันจะผ่านพ้นไปได้ค่ะโดยใช้เวลาค่ะช่วงนี้บางคนอาจจะแบบพอมีปัญหาในเรื่องงานค่ะอาจจะเพราะว่าลักษณะมันจะสอดคล้องกันนะค่ะบางคนมีปัญหาเป็นงานแก้ปัญหาหรือว่าขัดแย้งมีปัญหากับผู้ร่วมงานค่ะบางคนก็คิดอยากจะแบบ ออกย้ายค่ะโยกย้ายหรือออกก็จะบอกว่าให้ใจเย็นๆนะคะมันจะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งค่ะหรือถ้ามีปัญหาอะไรในเรื่องงานเนี่ย เราก็อาจจะคุยกับ ผู้ใหญ่ได้ค่ะผู้ใหญ่จะช่วยเหลือค่ะแต่ถ้าคนทำธุรกิจบางค่ะการค้านะคะบางคนเนี่ยช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยได้ผล แต่บางคนก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะมีโอกาสที่จะเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆค่ะเป็นงานที่ น่าจะถูกใจหรือเป็นงานอะไรที่เกี่ยวข้องเรื่องของพวก งานบริการอาหารโรงแรมอสังหาริมทรัพย์ค่ะ เป็นพวก งานอะไรที่มันเกี่ยวกับการบริการเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีค่ะเป็นจังหวะที่ดีของคุณนะค่ะทีนี้ มาดูกันต่อนะคะว่าไพ่ทาโร่จะบอกอะไรเรื่องงานอีกสัก3ใบ ค่ะ ก็จะสอดคล้องกันเหมือนกันเนาะค่ะที่บอกว่าคุณเองค่ะอาจจะมีงานเข้ามาให้เลือก มากกว่า1อย่างนะหรือบางคนอาจจะทำงาน2อย่างเลยนะคะค่ะก็จะเหมือนไพ่นางมุนีเนี่ยค่ะ แต่การงานถือว่ายังดีอยู่นะคะเป็นช่วงที่อาจจะมีเรื่องของการเดินทางหรือว่าการทำงานของคุณเนี่ย เป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางค่ะถ้าเดินทางแล้วได้เงินค่ะแต่ก็เป็นการงานเป็นช่วงที่ เก็บเกี่ยวได้นะคะเป็นช่วงที่คุณกำลังมีความขยันมุ่งมั่นเกี่ยวกับการงานเป็นพิเศษค่ะอาจจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือหรือบางคนนะคะ ในระดับพนักงานเนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสที่จะเติบโตเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เหมือนกันหรือว่าผู้ใหญ่สนับสนุนค่ะ ต่อมานะคะมาดูกันที่เรื่องการเงิน การเงินของคุณในเดือนมกราคมนะคะสำหรับคนวันจันทร์ โอ้ ก็ถือว่าดีนะคะไพ่ดีค่ะการเงิน ก็แสดงว่าอาจจะเป็นการเงินที่ได้จากงานต่างประเทศค่ะ หรือการเงินจะมีหุ้นส่วนหรือว่าถ้าคุณมีปัญหาอะไรเรื่องการเงิน จะมีคนช่วยเหลือค่ะการเงินของคุณถือว่า มันมีโอกาสจะสำเร็จทำอะไรสำเร็จได้เงินก้อนค่ะแต่มันก็เป็นช่วงที่อาจจะต้องใช้เวลาค่ะ แต่ดูแล้วการเงินนะคะจะถือว่าดีนะคะ จะมีการเงินอะไรใหม่ๆหรือเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าการเป็นจังหวะที่ดีของคุณในเรื่องการเงินค่ะเพราะคุณได้ไพ่ที่ดีมากเลยได้ไพ่เดอะซันค่ะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับต่างประเทศอาจจะยิ่งดีนะคะค่ะหรืออะไรที่เกี่ยวกับเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคนคิดว่า บางคนนะคะถ้าคิดจะ เหมือนจะ เสี่ยงโชคนะคะก็อาจจะมีติดบ้างเนี่ยก็จะเป็นอาจจะเป็นเกี่ยวกับเด็กค่ะหรือเป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะที่เราใช้อยู่เป็นประจำค่ะ <laughs> นี่คือปกติก็ไม่ค่อยได้เรื่องสันทัดเรื่องเกี่ยวกับ อะไรอะคะเรื่องการเสี่ยงการซื้อหวยลอตเตอรี่อะไรนะคะแต่ว่าพอดีไพ่ขึ้นอย่างนี้ก็เลยแนะนำจะซื้อติดไว้บ้างก็ได้นะคะ มาดูความรักนะคะความรักคนโสด โอ้ที่จริงคุณก็เหมือน โสดก็จริงนะคะแต่โสดแบบมีเสน่ห์อยู่นะคะ คุณเองอาจจะโสดแบบ คือที่บ้านเขาเรียกว่ามันอบอุ่นดีอยู่แล้วอะค่ะก็คือ บางคนคือโสด เขาเรียกว่า ไม่ได้เดือดร้อนอะไรค่ะ แต่ดูแล้วตัวคุณจะมีคนเข้ามาหาอยู่นะคะหรือเป็นคนโสดที่น่าจะมีเสน่ห์อยู่ค่ะอาจจะมีเข้ามาให้เลือกที่คุณโสดเนี่ยเป็นเพราะว่า คุณโสดเพราะว่าคุณเนี่ยอาจจะยัง ไม่ได้เลือกใครทั้งที่มีคนเข้ามาค่ะแต่คุณยังไม่เลือกใครไม่ได้โสดแบบ เหมือนเหี่ยวแห้งหรือว่า มันไม่มีอะไรชุ่มชื่นเนาะค่ะยังมีค่ะมีเสน่ห์มีมาเรื่อยๆโดยปกติคนวันจันทร์ก็เป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้วค่ะ ค่ะ แต่บางคนอาจจะเคยคนโสดบางคนนะคะ อาจจะเขาเรียกว่า เคยผิดหวังเรื่องความรัก เคยเจ็บช้ำเรื่องความรักมาค่ะก็เลยดูเหมือนยัง กล้ากลัวๆหรือว่า จะถึงมีคนเข้ามาค่ะมีคนให้เลือกค่ะแต่ก็ยังบางทียังคิดว่ามีดีไม่มีดีใจนึงบางทีก็อยากมีค่ะแต่เหมือนบางทีใจนึงก็มันยังไม่อยากมีเพราะว่ามันเคยอาจจะเคยเพิ่งเลิกลาหรือเคยเพิ่งแบบ แตกหักกับใครมาค่ะมันเลยทำให้ดูคุณยังชั่งใจอยู่นะคะว่าคุณจะมีแฟนไหมค่ะเพราะทั้งที่เรื่องจริงแล้วมีคนเข้ามาชอบคุณคุณมีเสน่ห์ค่ะแต่มันอยู่ที่ตัวคุณแล้วค่ะว่า จะเขาเรียกว่า จะรับไหมค่ะเพราะว่า มันคนเราบางคนเคยเจ็บช้ำเรื่องความรักมาค่ะหรือเพิ่งเลิกมาเนี่ยก็อาจจะแบบ อยู่นิ่งๆหรือว่ารอดูจังหวะสักพักหนึ่งอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะค่ะ ทีนี้ลองมาดูนะคะไพ่ Romance Angel จะมีอะไรที่จะแนะนำคุณบ้างนะคะ อ๋อ ค่ะ คือก็บอกว่าคนเราอะนะคะบางทีอะ นี่ไงค่ะลักษณะเป็นไพ่ของคนที่อยู่ด้วยกันค่ะ เหมือนหนุ่มสาวหรือวัยรุ่นอะไรเนี่ยค่ะมีความสุขนะค่ะเพราะฉะนั้นก็คือเรียกว่าปล่อยอารมณ์ของคุณนะคะ ที่มัน เหมือนความสนุกหรือความสุขค่ะให้มันเปล่งประกายออกมาค่ะคือบางคนคนเราเนาะ มีอารมณ์อะไรเหมือนว่าอารมณ์ในเรื่องของ เวลาคบใครอะค่ะ มีอารมณ์รู้สึกว่าที่ดีค่ะมีความสุขคนนี้ดีคนนี้คบแล้วมีความสุขก็คือเราก็ปล่อยตามแบบว่า ธรรมชาติค่ะเรารู้สึกยังไงเราก็แสดงออกอย่างนั้นค่ะ แต่บางคนเนี่ยเขาบอกว่าให้คุณ คิดบวกนะคะ คิดบวกแล้วก็ศรัทธาค่ะคุณจะได้นำซึ่งเหมือนคนรักที่ดีๆมาให้คุณค่ะ very soon แสดงว่า คนโสดนะคะอีกไม่นานเนาะคุณอาจจะตัดสินใจได้นะคะว่า คุณต้องการอะไรค่ะแล้วคนคนนั้นน่ะน่าจะไม่นานที่จะชัดเจนนะ เหมือนคุณว่าคุณตัดสินใจได้แล้วค่ะแล้วมันจะชัดเจนค่ะแสดงว่า จะมีความชัดเจนในไม่ช้านะคะ ต่อมาค่ะ ความรักของคนที่มีคู่หรือว่ามีแฟนแล้ว ทำไมคะ ค่ะ เหมือนมีปัญหากันอยู่เหมือนกันนะคะค่ะบางคนบางคู่นะคะเราจะไม่ได้เหมารวมเพราะว่าเป็นการดูโดยภาพรวมค่ะบางคนบางคู่จะมีปัญหากันอาจจะ มีปัญหาทำให้มีเรื่องคิดมากกังวลอาจจะมีเรื่องของการบางคนบางคู่อาจจะมี บุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะหรือว่าทั้งสองคนค่ะอาจจะมีเรื่องของการที่ช่วงนี้มีเรื่องหงุดหงิดมีเรื่องอะไรไม่เข้าใจกันบางคนก็เป็นลักษณะปัญหาเก่าๆค่ะมันยังเคลียร์ไม่ได้แก้ไม่จบค่ะมันเลยยังทำให้กังวลอะไรอยู่ค่ะเดี๋ยวเรามาเสริมต่อนะคะ แต่เท่าที่ดูนะคะถึงคุณจะมีปัญหากันนะ แต่คุณสองคนเนี่ยตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะ เพราะว่าคุณสองคน จะเป็นแฟนหรือคนที่ แต่งงานแล้วค่ะ คุณเคยผูกพันกันมาเนาะค่ะผูกพันกันมาในอดีตชาติค่ะมันก็เลยตามกลับมา ผูกพันกันอีกค่ะคุณเขาเรียกว่าไม่มีการปล่อยกันละค่ะต่างฝ่ายต่างอาจจะยังยึดกันอยู่ค่ะยังยึด ยังไม่ปล่อยกันหรือระวังเรื่องของการหึงหวงกันนะแต่ถือว่าคุณสองคนนะคะ ตัดกันไม่ขาด นะ ยังไงอ่ะจะสุขหรือทุกข์อ่ะเขาบอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ ชะตากรรมของแต่ละคนหรือคนเรานะคะเป็นคู่กันเนี่ยที่ผ่านมาถ้าคุณดูแลกันดีคุณซื่อสัตย์ต่อกันค่ะคุณความรักของคุณก็จะไปได้ด้วยดีไม่ใช่จำเป็นไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นคู่เวรคู่กรรมเราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นคู่บุญได้ค่ะด้วยการทำบุญด้วยกันค่ะเพราะว่า ไพ่แห่งความสุขครอบครัวอบอุ่นก็มีอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นถึงจะมีปัญหาอะไรนะคะก็ยังถือว่าคุณสองคนยังไม่ปล่อยกันยังน่าที่จะ ปรับเข้าหากันได้นะคะเพราะคุณสองคนถือว่า นั่นแหละค่ะ ไม่ขาดต่อกันหรอกค่ะแต่เรา สุขทุกข์มันก็อยู่ที่ เราเคยทำร่วมกันมาเนาะค่ะ ทีนี้ไพ่ Romance Angel ค่ะ จะมีอะไรแนะนำนะคะ อ๋อ ค่ะ คืออาจจะเป็นคำแนะนำของไพ่นะคะมันหมายถึงว่าบางทีคุณสองคนค่ะจะเป็นแฟนหรือเป็นคู่กันแล้วเนี่ย ให้หาเวลาสองคนนะคะไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยค่ะลักษณะ ไปเที่ยวหรือไปพักผ่อนหย่อนใจที่ไหนด้วยกันสองคนค่ะทิ้งอะไรเบื้องหลังความวุ่นวายอะไรไว้ข้างหลังบ้างค่ะใช้เวลาอยู่ด้วยกันค่ะ flirt ค่ะ flirt อันนี้มันก็มันจะเหมือนการอ่อยหรือบริหารเสน่ห์แต่มันกับคู่ของเรานะคะไม่ใช่คนอื่นนะเพราะคนอื่นเดี๋ยวจะผิดค่ะก็คือเหมือนคนเราอะค่ะบางทีมันก็ต้องมีนิดๆเนาะเป็นแฟนกันไม่งั้นมันก็ความรักมันก็จะจืดจางค่ะแต่ก็ดูแล้ว เขาบอกว่าจะมีเกณฑ์ได้ไปเหมือนท่องเที่ยวด้วยกันค่ะหรือบางคนแต่งงานแล้ว อาจจะช่วงโควิดไม่ได้ไปไหนเนาะค่ะช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่า จะได้เดินทางเหมือนไปฮันนีมูนค่ะไปท่องเที่ยวด้วยกันค่ะ ถึงบางคนยังไม่แต่งก็ไปท่องเที่ยวด้วยกันได้นะคะเพื่อที่เขาเรียกว่าสร้างความสุขค่ะ ต่อมาค่ะ มาดูเรื่องสุขภาพนะคะ คุณมีอะไรที่ต้องระวังหรือเปล่า สุขภาพ ค่ะ สุขภาพถ้าถามต้องระวังอะไรอาจจะต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ การเดินทางเพราะลักษณะ ถ้าขับรถอย่าขับรถเร็วอย่าประมาทค่ะ หรือระวังเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนแต่บางคน ก็เรียกว่าอาจจะเป็นด้านจิตใจนะคะคิดมากกังวลฟุ้งซ่านอยากอยู่ คนเดียวเงียบๆเก็บตัวค่ะไม่พบปะใครแต่ถ้าถือว่าคุณมีปัญหาอะไรนะคะคุณก็จะได้เจอหมอดีนะค่ะมีคนให้คำแนะนำให้คำปรึกษาหรือถ้าเจ็บป่วยอะไรเนี่ยก็ถือว่าได้เจอหมอดีค่ะไม่เป็นไรเนาะค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นไพ่ self-care ค่ะ ไพ่ self-care อยากจะแนะนำอะไรคุณเรื่องเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหรือว่า ช่วงนี้เสริมเพิ่มอะไรนะคะ บอกให้ make a meal ค่ะ ไพ่ก็จะบอกว่า ให้ทำกับข้าวค่ะ อาจจะช่วงนี้ทำกับข้าวกินเองฝึกฝีมือตัวคุณเองค่ะ ได้กินของที่เขาเรียกว่าอาจจะสะอาดมีประโยชน์กับตัวคุณเองค่ะ Ground yourself แสดงว่าอาจจะหมายถึงว่าได้ทั้งเรื่องของการ ถ้าคนไหนนะคะอยู่สายศาสนาพุทธอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะนั่งสมาธิหรือว่าให้คุณสัมผัสดินก็คืออาจจะ มาเดินค่ะหรือไปท่องเที่ยวอะไรที่เป็นธรรมชาติก็ได้นะคะ Use your hands ค่ะก็แสดงว่า ทำอะไรด้วยตัวเองค่ะอย่างเช่นถ้าคุณมีปัญหาอย่างเนี้ย คนนี้เขาซ่อมกางเกงเนาะค่ะ อะไรที่มันเล็กๆน้อยๆค่ะของในบ้านหรือว่าทำอะไรด้วยตัวเองได้ที่มันเสียอย่างเงี้ยทำอะไรด้วยตัวเองได้ก็ทำไม่ต้องไปจ้างใครทำได้ด้วยตัวของเราเองค่ะก็ จบคำทำนายนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ค่ะ เดือนมกราคม 2565 ค่ะถ้าชอบนะคะฝากกดติดตามแล้วพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ